โอ้ระดับสมเด็จพระนางเจ้าคุณจะมาใช้ทรงเจริญพระชนมายุไม่ได้แน่นอนเจริญพระชนมพรรษา ตัด เอ้ยโทษทีนะทันไหมเจริญพระชนมพรรษาอันเดี๋ยวประกาศนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะเลิก 4:30 น.พิธีกรอยู่ไหนเตรียมตัวด้วย 3เสด็จบอกไปแล้วใช่ไหมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเสด็จทอดพระเนตรเฉยๆไม่ได้ต้องเป็นเสด็จพระราชดำเนินหรือใส่ปยาน้อยซะคราวนี้มันเหลือ2ข้อ ฟังดูดีๆข้อ4เนี่ยเผอิญเป็นข้อสอบเก่าถ้ายุคนี้ก็จะต้องพระวรชายาต้องกลายเป็น ยศใหม่อะไร พระวรราชาธินัด วรราชาธินัดดามาใช่ไหมแต่อันนี้เป็นข้อสอบเดิมไม่งั้นยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ข้อนี้ไม่ตอบ1นะทั้งที่ข้อ1ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดเลย ตอบ4พระองค์เจ้าสมสวลีประทานพระอนุญาตเฮ้ยเธอระวังคำว่าพระราชทานกับประทานนะ พิธีพระราชทานปริญญาบัตร พระราชทานองค์ไหนที่จะใช้พระราชทาน องค์ทูลกระหม่อมเนี่ยไม่ต้องใช้พระราชทานใช้แค่ประทานนะ แต่มีอยู่ที่หนึ่งก็ไปใช้คำว่า พิธีพระราชทานปริญญาบัตร ถ้าเป็นทูลกระหม่อมเสด็จ ประทานเฉยๆเหมือนกันพระองค์เจ้าสมสวลีก็เหมือนกันต้องเป็นประธานนะไม่ใช่พระราชทานพระราชทานก็คือ5องค์ที่พูดไป ข้อ1คุณกาดอกจันไว้นะกาดอกจันไว้ก่อนนะมาดูข้อ15สุดท้ายแล้ว ตัดพระบรมราชานุเคราะห์ออก สมเด็จพระนางเจ้าไม่ใช้พระบรมอยู่แล้ว จดโน้ตไว้สั้นๆพระบรมพระบรม พระบรมนะจ๊ะพระบรมนั้นจะต้องใช้กับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้นเช่น คุณจำอันนี้ให้ดีๆข้อสอบเล่นประจำเลยพระบรมฉายาลักษณ์ พระบรมฉายาลักษณ์ ใช้กับสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เดียว องค์อื่นๆคือพระฉายาลักษณ์หมด วันที่12สิงหาคมข่าวทุกช่องเลยจะพูดผิดตลอด ถวายพระพรชัยมงคลเบื้อง พระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าผิด ต้องเป็นพระฉายาลักษณ์ถ้าคุณใช้พระบรมฉายาลักษณ์ พระองค์เดียวจริงๆพระบรมนี้ใช้กับของที่เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตัดมีพระประสงค์อ่ะจดโน้ตอีกคำหนึ่งที่สำคัญยิ่งยิ่ง มีเป็นบวกนามราชาศัพท์ไม่ต้องใช้ทรงมีกับเป็นบวกนามราชาศัพท์ไม่ต้องใช้ทรง คุณเห็นข้อ2และข้อ3ใช่ไหม คุณกาดอกจันข้อ2ไว้นะผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าราชการเนี่ยกรุงเทพกทมเนี่ยนะกราบบังคมทูลถวายรายงานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผิดตรงไหน ดูเหมือนไม่ผิดเลยแต่ข้อนี้ตอบ3นะตอบ3นะจ๊ะ อ่ะทุกคน หน้านี้ จด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจด ประโยคนี้จำจนวันตาย ใครจะต้องไปเป็น นักข่าว นะผู้สื่อข่าวพระราชสำนักนะคุณจำประโยคนี้จนวันตายใครจะต้องไปเป็นเลขาขององค์กรไหนหน่วยงานไหนและต้องเขียนว่าเจ้านายคุณเนี่ยไปถวายเงินทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เงินเสด็จพระราชกุศลอะไรเงี้ยนะ ดูดีๆคุณต้องเขียนข่าวแบบนี้นะคุณอย่าเขียนว่า อะไรนะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะ ทูลเข้าเฝ้านะเข้าเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพูดอย่างนี้ไม่ได้ ต้องขึ้นประโยคใหม่แพทเทิร์นประโยคต้องเป็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาต หรือพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ บุคคลนี้นี้นี้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลถวายโอเคนะ ต้องเป็นแพทเทิร์นนี้เท่านั้น เอาเจ้านายขึ้นต้นเช่นคุณจะเป็น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุญาตตัดบรมออกพระราชานุญาตให้คนนี้คนนี้เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลถวายแต่เข้าใจยังต้อง ให้เจ้านายขึ้นต้นโอเคนะสุดท้าย ขออีกสองหน้านี้ ครูไม่เฉลยนะสองหน้านี้อ่ะเดี๋ยวก่อน ขอดูสองหน้านี้แล้วเดี๋ยวจะจบแล้ว ถ้าทางจะแบบ เหนื่อยมากนะอ่ะ ข้อสอบออกใหม่มาก1 2 3 4 5อ่ะให้เวลาจด ใครไม่มีซีดีจดไปซะครูให้หมดเลยนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว เออยู่ปะเนี่ย อ่ะเตรียมตัวนะจ๊ะพิธีกรเดี๋ยวฉันจะเลิกเลยนะจ๊ะอ่ะสำนวนภาษาต่างประเทศกับ อีกหน้าหนึ่งเดี๋ยวจะมีอีกหน้าหนึ่งแล้วเดี๋ยวครูจะให้ดูสัก 2-3 ข้อเนาะ สำนวนอะไรที่เรียกว่าสำนวนภาษาต่างประเทศนะ ใช้ภาษาฟุ่มเฟือยพวกทำการมีการในการทำความมีความในความ บ้านทำการไฟไหม้โห บ้านทำการไฟไหม้ ไม่ต้องพูดเลยนะประโยคนี้ มาดูมันบรรจงไหม้เหลือเกินตั้งอกตั้งใจไหม้เหลือเกินฉันทำการสอนอะไรเงี้ยไม่ต้องนะสอนก็สอนนะไม่ต้องมาทำการสอนนะ ใช้บุพบทฟุ่มเฟือยพวกเราคนที่ เขียนภาษาอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษบ่อยๆนะก็จะเขียนภาษาไทยแปลกๆเช่น เขาสนใจใน แต่เขาสนใจในวิชาภาษาอังกฤษเขาสนใจในเรื่องทุนอย่างเงี้ยทุนการศึกษานะหรือเขาใส่อะไรนะเขาใส่ใจกับใบหน้าตัวเองมากเนี่ยบุพบทฟุ่มเฟือยหมดเลยภาษาไทยไม่ใช้นะ หรือชอบใช้บุพบทผิดซึ่งไม่ภาษาไทยไม่ใช้แบบนี้เลยเช่น บนเฟซเดี๋ยวนะบนแล็ปท็อปอะไรอย่างเงี้ยก็ภาษาไทยก็ไม่ใช้ คุณโพสต์เฟซบนแล็ปท็อป เราจะใช้ว่าในแล็ปท็อปนะในหน้าจออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ภาษาอังกฤษมันจะ on ใช่ไหมนะต้องระวังเรื่องคำบุพบท 2. เบี่ยงเบนจากมาตรฐานภาษาไทย คุณเขียนคำนี้นะ คุณจะเจอบ่อยมากเลยนะมากด้วยความสามารถแม้กระทั่งสำนวนนี้จดเลย อบอุ่นร่างกาย warm up warm up เนี่ยคุณจะแปลว่าอบอุ่นร่างกายไม่ใช้ภาษาไทยก็ไม่ใช้ถือว่าเป็นสำนวนตามภาษาต่างประเทศ แปลแล้วไม่ได้ความเดินเข้ามาพร้อมขนมจานใหญ่แปลว่าอะไรขนมมันมีขาเดินเข้ามาด้วยใช่ไหม 4. ถูกบวกกริยาแล้วใช้ในความหมายดีคือภาษาอังกฤษเนี่ยภาษาสุภาพจะใช้ past tense ไม่ใช่อะไรนะ passive voice นะแต่ภาษาไทยไม่นะ ถ้า ถูก กระทำ แล้วใช้ในความหมายไม่ดีอันนี้จะเป็นสำนวนไทยเช่นถูกฆ่าถูกเฆี่ยนถูกตบถูกข่มขืนถูกทำร้าย ถูกพักงานพวกนี้ความหมายไม่ดีหมด เป็นสำนวนไทยหมดแต่ถ้าคุณเขียนว่าถูกคัดเลือกเป็นหัวหน้าแล้วก็อีนี้เป็นสำนวนภาษาต่างประเทศ อีกคำหนึ่งจดเลยนะเดี๋ยวนี้เคยออกข้อสอบข้อนี้แล้วเด็กไม่รู้ และพูดกันบ่อยมากจนไม่มีใครรู้เป็นสำนวนภาษาอังกฤษ จดนะ ติ๊กตักติ๊กตักโรคติดต่อโรคติดต่อ ในผู้ใหญ่ คำว่าในผู้ใหญ่ โรคตับอักเสบในเด็ก โรคเบาหวานในสุนัขเนี่ยไอ้คำว่าในเนี่ยชื่อโรคแล้วก็บวกในบวกคำนาม อันนี้แปลมาแน่นอนนะไม่ใช่สำนวนไทยเลยเพิ่งเกิดขึ้นมาในยุคหลังถามว่า ใช้ได้ไหม จะใช้ก็ใช้นะไม่ได้ว่าอะไร แต่ ให้รู้ว่าเป็นสำนวนภาษาต่างประเทศโอเคไหมนะอ่ะขออีกหน้าหนึ่งสุดท้ายหน้านี้แล้วเดี๋ยวดูข้อสอบอีก 3-4 ข้อแล้วจบ อุ้ยโทษ กำกวมดูยังไงกำกวมหนึ่งคำกำกวมตัวมันเองกำกวมเช่นซ้อมแปลได้สองอย่างซ้อมคือซ้อมทำร้ายกับฝึกซ้อมใช่ไหมนะเช่นกางเกงในขนออกมาได้จะซื้อไหม จะซื้อป่ะมันมีโรงงานแห่งหนึ่งบอกว่าโรงงานมันไฟไหม้โอ้ยเนี่ย ขนกางเกงในโรงงานผลิตกางเกงในเนี่ยมันขนออกมาได้พอดีเลยนะแบบนี้โอ้โหโชคดีมากขนมาได้ตัวละปกติตัวละ500ขายแม่ง150ซื้อป่ะกางเกงในขนออกมาได้ ใส่ก็บ้าแล้วออกมาเป็นกระจุกเลยนะข้อ2เองเขียนหนังสือไม่เว้นวรรคนะไม่เว้นวรรคปุ๊บกำกวมทันที ยานี้ดีกินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนจะกินไปทำไมวะกินแล้วแข็งเนี่ยแต่เสือกแรงไม่มีเนี่ยนะอีกิน แสดงว่าคุณต้องอ่านผิดวรรคแบ่งวรรคผิดใช่ไหมพอเขียนติดกันปุ๊บมันแบ่งได้สองแบบก็กำกวมแล้ว3เรียงลำดับคำสุนัขนั่งในตะกร้าแลบลิ้นแลบลิ้นไปอยู่ติดกับตะกร้าก็เลยกลายเป็นตะกร้าแลบลิ้น จริงๆมันต้องเป็นนั่งแลบลิ้นในตะกร้า 4จำวลีพวกนี้เอาไว้กาดอกจันและจดไว้เลยวลีพวกนี้ ถ้าเห็นอยู่ในข้อสอบปุ๊บกำกวมทันที คนขนขยะ เด็กส่งของรถบรรทุกของโอเคนะทันทีเลยนะกำกวมคนมันขนขยะออกไปกับคนขนขยะเป็นชื่อตำแหน่งงานนะ อาชีพออกจากบ้านไป ไอ้เน้นเสียงนี้ไม่ค่อยออกข้อสอบน้ำมันหมดมีอยู่ตัวอย่างเดียวแหละน้ำมันหมดกับน้ำมันหมด คุณเน้นน้ำหรือเน้นคำว่ามันความหมายไม่เหมือนกันแต่อีข้อ6นี่เด็กกาดอกจันเคยออกมา 2-3 เหมือนกันเลยแล้วคุณนึกว่านะขอโทษเถอะกูติวพวกนี้เต็มกูเบื่อเบื่อเลยนะแล้วกูบางทีก็ขี้เกียจติวเลยนะปรากฏว่ามันออกอยู่แล้วว่า และประโยคพวกนี้ด้วย เหยียบหนูตายเหยียบแก้วแตกอ่ะจดไปเลยไอ้เหยียบแก้วแตกก็เหมือนกัน เหยียบหนูที่ตายแล้วหรือ เหยียบหนูจนตาย เหยียบแก้วแตกแล้วเห็นว่า สมมตินะเนี่ยคือเหยียบแก้วแตกแล้วไม่เห็นเหรอ เหยียบแก้วจนแตกกับเหยียบแก้วที่แตกแล้วเหมือนกันเลยนะเคยออกข้อสอบอ่ะ ขอสุดท้าย ติ๊กตอกติ๊กตอกขอดูหน้า12นะ12นะจ๊ะ หน้า12ข้อ18อ่ะดูข้อ18ข้อใดใช้ภาษาได้กระชับคือไม่ฟุ่มเฟือย ตัดทิ้ง ผู้ร้ายถูกฆ่าตาย ภาษาไทยจะบอกว่าถ้ามันถูกฆ่ามันต้องตายเพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องใส่คำว่าตาย ถ้าฆ่าแล้วไม่ตายเขาเรียกว่าทำร้าย อย่าพูดนะไอ้พวกภาษาไม่กระชับเนี่ยคุณเติมออกมาเข้ามาหนึ่งคำก็เกินเลยนะเช่น คนเราเกิดมาในโลกนี้ ก็ต้องถามว่าแล้วมึงจะเกิดในโลกไหนอีก <laughs> ไม่ต้องเกิดมาก็เกิดมาจบหรือฉันมีน้องสาวอายุอ่อนกว่าฉันแล้วพูดแค่นี้จะพูดทำไมวะ ถ้าน้องสาวมึงอายุมากกว่ามึงมันก็เรียกว่าพี่เด็กนะใช่ป่ะ ข้อสองโปรดกับกรุณา ฮะ เอาเลือกเอาแล้วไม่เหมือนกันด้วยนะเฮ้ยโปรดกับกรุณาไม่เหมือนกันนะ โปรดฟังทางนี้ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารโปรดทราบแปลว่าอะไรถ้ามึงไม่ฟังก็เรื่องของมึงมึงไม่อยากทราบก็เรื่องของมึงโปรดแปลว่า ประโยชน์อยู่ที่เธอคนฟังแต่กรุณานี่ช่วยหน่อยเถอะกรุณากรุณาฟังหน่อยนะจ๊ะมึงก็เจียวจ้าไปอีครูก็บอกกรุณาฟังหน่อยนะจ๊ะแปลว่าอะไรประโยชน์อยู่ที่ฉันใช่ไหม จริงกรุณาขอความกรุณาใช่ไหมนี่เวลาเขียนโน้ตถึงครูอะเวลาที่ไปเขียนโน้ตบนโต๊ะครูอีกหน่อยนะ ตอนนี้คุณเป็นนักเรียนคุณยังเรียบร้อยเนี่ยเวลาคุณขึ้นไปคุณเข้ามาอุดมศึกษาเนี่ยคุณจะสติแตกทุกคนเลยนะเวลาเขียนโน้ต ไม่มีคำนี้เลยนะขออาจารย์ครับขอความกรุณาอาจารย์ช่วยอยู่รอได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยหนูจะต้อง ให้อาจารย์เซ็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยไม่มีใครเขียนอย่างเงี้ยมีแต่เขียนว่า มาหาละ ไม่อยู่เลย <laughs> มาหาละไม่เคยเจอเลยไม่เคยอยู่เลย เดี๋ยวบ่ายสองจะมาอยู่รอด้วยฮะ โอ้โหเด็ดมาก ฉันเห็นโน้ตถ่ายสิว่าฉันเห็นใช่อันนี้ฉันเห็นจริงๆถ่ายสิฉันอยู่รอไหมบ่ายสอง รอฉันจะดูหน้ามัน จะดูหน้ามันจะด่ามันมึงกล้ามากเดี๋ยวมึงสั่งให้กูอยู่รอบ่ายสองเนี่ยนะ และอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะจำจนวันตายเลยนะมุกเนี้ยอีมุกเดินเข้ามาในห้องพักครัวแล้วมองอย่างเงี้ย เปิดประตูมาปุ๊บแล้วก็มองใต้โต๊ะอะใต้โต๊ะ ไม่อยู่อีกแล้ว โคตรเซ็งมาเลย คุณนั่งอยู่เยื้องๆบอกเอ้ยหาอะไรเหรอน้อง หาอาจารย์สิคะอ้าวแล้วทำไมมึงต้องก้มอยู่ใต้โต๊ะว่าหาอาจารย์เนี่ย เลยบอกนี่เปิดลิ้นชักดูเผื่อครูเธอจะอยู่ในโต๊ะในลิ้นชัก ทุเรศอย่ามาทำมุกนี้ใช่นะเฮ้ยแต่ก็ทำกันหมดเลยนะไอ้ที่ด่าๆเนี่ยทำกันหมดเลยนะขอร้องอย่าเล่น อย่าเล่นมุกนี้เด็ดขาดโปรดกรุณาไอ้กรุณาคุณใช้ให้เป็นจริงๆนะแล้วคุณจะน่ารักมากพอคุณเขียนว่าขอความกรุณาปุ๊บนะทุกคนก็จะช่วยคุณทันทีเลยนะอ่ะ อนุชนคนรุ่นหลังไม่มีเอาออกเอาสักคำหนึ่งข้อนี้ตอบ3นะอ่ะ19ใช้สำนวนภาษาต่างประเทศชัวข้อมี2ข้อให้คุณเลือก ดูใกล้เคียงมากเลยนะเยาวราชเป็นย่านที่ปนเปื้อนไปด้วย กับมีความซับซ้อนเกินกว่าถ้าเทียบ2ข้อนี้แล้ว เราต้องตอบ4เพราะว่าอะไรมีความด้วย เกินซับซ้อนก็พอแล้วซับซ้อนเกินกว่าจะสัมผัสได้พอแล้วไม่ต้องมีความอันนี้ชัดที่สุดแต่ไอ้ปนเปื้อนไปด้วยเนี่ยมันเทียบกับอะไรเต็มไปด้วยพอมันอาจจะเป็นสำนวนไทยก็ได้แต่ข้อ4เนี่ยไม่ใช่แน่นอนเลือกข้อที่ชัดที่สุดนะ20ข้อใดใช้สำนวนต่างประเทศ ตอบ3นะ impossible that it's impossible it's possible that นะ in the near future นะข้อ3เลยข้อ3เลยแปลศัพท์มาตรงๆนะอ่ะอย่างเร็วนะ21 21ไม่กำกวมดูนะดูยังไง ตัดข้อ1ทิ้งย้ายที่ได้ เขาถูกตำหนิ เขาถูกตำหนิว่า กล่าวคำสบประมาทผู้บังคับบัญชาในที่ประชุมแปลว่าอะไร เองไปด่าผู้บังคับบัญชาในที่ประชุมหรือถูกตำหนิในที่ประชุมว่าเธอไปด่าผู้บังคับบัญชาเองจะไปด่าที่ไหนเองก็ไปแต่ว่าถูกตำหนิในที่ประชุมแปลได้สองอย่าง <coughs> เห็นคำว่า คุณแม่คนดังแปลได้สองอย่าง อะไรจ๊ะ คุณแม่คนนี้เป็นคนดังอยู่แล้วหรือ เป็นคุณแม่ของคนดังคุณแม่น้องยาย่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เจ้าหน้าที่ขนขยะเหมือนเมื่อกี้นี่ไหมคนขนขยะเพราะฉะนั้นตอบ4ง่ายนะ22ไม่กำกวมชอบข้อนี้มากกาดอกจันเลยน่ารักที่สุด ยากมากข้อนี้1ตัดออกหนังสือพิมพ์มาแล้ว The book printed the book was printed นะ printed กับ newspaper ใช่ไหมสองอย่าง ขอพระเก้าอี้โยกเก้าอี้โยกจริงๆตัวเก้าอี้จริงๆเก้าอี้โยกเป็นเก้าอี้โยกชนิดหนึ่งกับเก้าอี้มันโยกมันเสียหายนะเก้าอี้ทุกตัวเลยเสียโยกไปแล้ว เหลือสองข้อ ร้อนจังขอผ้าเช็ดหน้าหน่อยกับขนมถ้วยนี้หวานมันดีคุณจะเลือกข้อไหนที่ไม่กำกวม เลือกข้อ4ผ้าเช็ดหน้าผ้าอะไรก็ได้มาเช็ดหน้ากับผ้าเช็ดหน้าที่แปลว่า handkerchief ตัวเดียวเลย ขนมถ้วยเนี่ยจริงๆขนมถ้วยไม่มีอีกความหมายหนึ่งคือขนมถ้วย ขนมถ้วยจริงๆใช่ไหมแต่เผอิญข้อนี้เนี่ยมีคำชี้เฉพาะคุณวงคำว่านี้ ขนมถ้วยนี้ โอเคนะ มันเลยไม่กำกวมขนมถ้วยนี้อ่ะครูขอข้อสุดท้าย น่ารักมากข้อ27ข้อสุดท้ายเลยนะน่ารักที่สุด นี่ใครเจอหลุมฝังศพไดโนเสาร์ได้เนี่ย โคตรตลกเลยขุดพบหลุมฝังศพไดโนเสาร์โอ้ ใครออกโจทย์วันเนี้ยนะและใครตอบข้อนี้ว่าไม่มีข้อบกพร่องเนี่ยนะฉันจะหยิกแก้ม3ทีบ้าเปล่าไดโนเสาร์มีหลุมฝังศพเนี่ย ข้อ2อุทกภัยกับวาตภัยชุกเขียนเลยนะถ้าอุทกภัยกับวาตภัยคือชุกนะข้อ3เรียกความสนใจเฉยๆเพราะอะไร นางหมีโคอาล่าพวกนี้สัตว์พวกนี้มันไม่เรียกร้องความสนใจถ้าเรียกร้องความสนใจแปลว่ามันต้องกระโดดโลดเต้นแหกนู่นแหกนี่ให้แกดูแต่นางหมีตัวเนี้ยมันทำอะไรรู้ป่ะมันหลับตลอดกาลของมันเลยพวกสัตว์ต่างๆกันมันหลับทั้งนั้นแหละฉันเคยไปดูจิงโจ้โอ้ยในโทรทัศน์ฉันเห็นมันในวิดีโอเห็นมันกระโดดย่องแย่งย่องแย่ง very alert alert ใช่ไหม very alert ปรากฏว่าพอฉันไปดูจิงโจ้ที่ออสเตรเลีย <laughs> นอน ตีตั๋วเข้าไปดูมันนอนนอนหลับขี้เศร้ามาแล้วเราก็ชอบไปดูกระเป๋ามันใช่ไหมขอดูหน้ากระเป๋าไปพูดกับมันนะขอดูกระเป๋าหน้าหน่อย มันทำหน้างอนใช่ไหม ยุ่งกับกูแล้วก็หลับต่อ ส่วนอีนางหมีตัวนี้ฉันก็เสียเงินไปดูมันวนอยู่ในป่ายูคาลิป 3-4 รอบแพงด้วยนะเธอค่าตั๋วดูไอ้พวกเนี้ย 3-4 รอบได้ดูตัวเดียวตูดแดงๆอยู่ข้างบน over there อีฝรั่งบอก over there just only one อีห่ากูเสียเงินไปดูมึงเนี้ยนะ หลับมันหลับ ข้อนี้อย่าเพิ่งเจ็ดอย่าเพิ่งผิด จดสองคำนี้ กรรโชก ขู่กรรโชกกับลมพัดกระโชก ขู่กรรโชกกับลมพัดกระโชก ข้อนี้เคยออกสองครั้งเหมือนกันเลยนะโจทย์เหมือนกันช้อยเหมือนกัน เปลี่ยนหมีโคอาล่าเป็นสมเสร็จเท่านั้นเอง และข้อ4จากลมพัดกระโชกเป็นขู่กรรโชกนะเพราะฉะนั้นดูดีๆขู่กรรโชกและลมพัดกระโชกอ่ะ1 2 3ใครที่ยังเดินเล่นอยู่จะนั่งก็นั่งนะทุกคนตรงนี้ถ้าครูนับถึง5 อ่ะตอนนี้ให้เก็บดินสอปากกาปิดหนังสือและคุณนับถึง5ขอให้เงียบที่สุดนะ โอเคนะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จจริงๆนะจากใจจริงจริงๆอยากเข้าคณะไหนก็ขอให้ได้ตามนั้นนะ สาธุนะสาธุ